ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่เห็นไหมหลังจากขึ้นจากน้ำมานางเงือกเราก็มาขับรถได้แล้วนะ มาแล้วมาด้วยความเร็วสูงคุณนะ นี่
เจอด่านทำยังไงเจอด่าน
เจดานทำไงเจดาน
เสียดายก็หลบครับ
หลบ <laughs> นี่ไปขับรถมาเพื่อ ผสมปูนเด้อคุณนะ เพราะว่าพี่ๆเพิ่นจะเทตรงนี้ไหมเทคาน นี่เทคานไว้ก่อน เพราะว่า ทั้งเครื่องมันเหมือดมาแล้วคุณนะ ย่านมันบ่ท่าน มันแห้งบ่ท่านก็เลยต้อง เทก่อนมันนี่ก็เทสอง สองหลัง นี่ต่อมาอีกสองหลัง เรามาดูพี่โซดา มาดูเทคนิคพี่โซดาผสมปูนเด้อนี่เห็นไหมอันดับแรกเราต้องยืนตัวตรง ทำขาหนีบๆ <laughs> แล้วก็เอาบักจกคน คนให้มันเข้ากันโคเลโคเลโคเลไปเรื่อยเด้อนะ แล้วค่อยเอาหินตามแม่นปะ
น้ำก่อนครับ
เอาน้ำกันมันปะว่าอยากว่าก็ว่าว่าเถือกบัด แล้วก็เอาน้ำใส่ก่อนแล้วก็หินนี่ทีหลัง
ไปมาเอาหินมาให้
<laughs> นี่ตอนนี้ก็นี่ได้ผสมกำลังผสมอยู่ เพราะว่าพ่อมันบอกว่าปูนอันนี้เป็นปูนปูนเทพื้นเนาะ
ครับผม
มันสิแห้งไว้ก็ปกติ
แมน
เพราะว่ากันปูนก็ปูนฉาบมันสิแห้งซะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าที่รีบเทเพราะว่าปุ่นนะเห็นปะ
มาแล้วครับผู้รับเหมาอะไรไง
มาอีกแล้วถึงเวลาก็มาตามนัดปุ่นเห็นปะปุ่นนะ ปูน มืดตึ๊บมาอีกแล้ว นี่ กำลังผสมหลังจากขึ้นจาก ขึ้นจากคลองมาก็มาลุยงานปูนต่อ เห็นป่ะคุณนะ พี่พี่ทีมช่างเพื่อนทำงานบอกกลัวแดดบอกกลัวฝน บุกได้ <coughs> ทุกสถานการณ์ ที่สูงพื้นสูงพื้นราบก็ได้
ไหนไหมครับ
ได้เบิด
ด้านฟ้าด้านดิน
ด้านฟ้าด้านดิน อันนี้ ถือว่าใต้ดินเนี่ยนะ <laughs> ได้เบิดทุกรูปแบบมีอะไรที่ทีมช่างพ่อทำมาได้ อืม ไฟฟ้าประปาเหล็กปูน ไม้ ได้ทุก ได้ทุกแนว
ครับ
นี่เห็นป่ะคุณนะ
มันต้นธรรมชาติอยู่แบบธรรม่ชาติน้ำก็ต้องเอาน้ำธรรมชาติมาผสมปูน
นี วันนี้นางเงือกก็ ไป เล่นน้ำต่อได้บาทเนี่ย มาแล้ว เอ้าเงือกอีกผู้หนึ่งแล้วคือไปเล่นน้ำด่วนเถอะ
ว่าผู้นั้นใส่หัวนะครับ
<laughs> ค่อยๆลูบลูบลูบ
ครับคนละแล้วเราหาโมงไปแล้วนี่มาก ก็มาขึ้นรถเมียแค่เดียวเลยนะ
โอ้ยนางเงือกอีกคนเนาะพุ่นนะ เล่นน้ำอยู่ข้างน้ำพุ่นนะ นี่ตอนนี้ก็รอผสมแล้วเทเด้อเพราะว่า พรุ่งนี้ถึงจะได้ตั้งเสา เพราะว่ามันสีแห้งบ่ท่าน มันคันมันบ่แห้งมันสิตั้งบ่ได้นะพี่สดานะ เดี๋ยวมันจะนั่นเสาบ่อยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตั้งเสาตอนนี้ก็เท ข้านกัน นี่ เป็นอย่างเขาคือเขาคือเอิ้นเทข้าน
เทเพื่อให้ดินบ่ทรุดลงครับ
เอาคัน
ยามเวลาตั้งเสา
เอาแค่ยืนบ่ได้เจ้
ฮะ เทยืน
แม่น
เทยืนก็
ก็ได้คือกัน
ได้คือกันครับ
แล้วแต่มัก
แม่นครับ
โอ้ยหาบาทที่บาทก็เล่นนะเฮาก็ได้มุกก็ได้ นี่ หลังจากที่เล่นน้ำเสร็จนางเงือกของเราก็นี่ กำลังโคเลโคเลโคเลปูนอยู่เด้อ เพื่อจะทำการเทพื้นนั่นเองเทคานนั่นเองนะเห็นป่ะคุณนะ คนมีเทคนิคในการค้นได้ไหนเห็นป่ะนะสังเกตเบื้องนะ เอาต้องย่องเอาต้องย่องเพื่อนในเพื่อนค้นผู้เดียว <laughs> เศร้าแล้ว <laughs> อุตส่าห์ที่ย่อง <laughs> โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปกันเด้อบ๊ายบาย